อยู่ที่อบต.หนองระเวียง
ใช่ถูกต้อง
มาดูเรื่องราวของชาวบ้าน
หมู่สิบห้า
หมู่สิบห้า ร้องเกี่ยวกับเรื่องถนน
ถนน
พื้นที่ยังเฉอะแฉะรถไม่สามารถที่จะสัญจรไปแบบสะดวกสบายได้ แต่ก็คุยกันเรียบร้อยแล้วทางอบต.มีงบประมาณจัดทำให้แล้ว รอ
สี่ร้อยสามสิบเมตร
สี่ร้อยสามสิบ เมตรครับความยาว
หนึ่งจุดสามล้านล้านหนึ่งล้านสามแสน
งบประมาณล้านต้นๆนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็รอ หนังสือเป็นทางการที่มอบพื้นดินจาก สองหน่วยงานครับ ชลประทานแล้วก็กรมธนารักษ์
กรมธนารักษ์
นะครับ ทางอบต.และหรือจะเทศบาลก็แล้วแต่ต้องรอการอนุมัติของเจ้าของที่ก่อน คือชลประทาน น่าจะขึ้นตรงกับ เขื่อนลำพะเพิงนะครับ แล้วก็สำนักงานกรมธนารักษ์ตอนนี้สำนักงานย้ายไปอยู่
แต่ผู้ว่าผู้ว่าเซ็นให้ผู้ว่าเซ็นให้ละผู้ว่าเซ็นให้
สามศูนย์สี่ขาไปปักธงชัยด้านซ้ายมือ
ผู้ว่าเซ็นให้เรียบร้อย
ผู้ว่าอนุมัติเรียบร้อยแล้วครับ รอหนังสือเป็นทางการส่งมา
รอ e-bidding
ทางอบต.ก็ดำเนินการที่ว่า
รอ e-bidding
จะก่อสร้าง ถนนขสรเสริมเหล็กได้เลย เพราะว่าเขามีการอนุมัติไว้ในสภาเรียบร้อยแล้วครับ รายงานให้ทราบเบื้องต้น
เยี่ยมโอ้โห